สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ OverBoot ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นลิงก์กันครับก็มาจากซีรีส์ The Legend of Zelda นะครับซึ่งเป็นตัวละครตัวเอกเลยนะครับแล้วก็โผล่มาตั้งแต่ภาคแรกนะครับแล้วก็ยันถึงภาคปัจจุบันครับก็คือภาคนี้นะครับ โอเคครับงั้นเราจะเข้าโหมดฝึกก่อนเลยนะครับ สำหรับลิงก์นะครับก็จะมีทั้งหมด8ชุดนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดฝึกแล้วนะครับมาดูท่าถอนก่อนเลยครับเก็บดาบเข้าฝักดาบครับ ท่ามากจริงๆ <laughs> มาครับแล้วก็มาต่อด้วยท่าแจ๊บกันเลยครับ แจ๊บข้างนอกนี่จะช้ามากครับถ้าเกิดแจ๊บโดนศัตรูนี่จะออกไวหน่อยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นท่าหน้า A ครับเอาดาบฟาดลงไปครับ ลง A ครับเอาดาบกวาดล่างครับแล้วก็ขึ้น A ครับเอาดาบตวัดขึ้นครับ แล้วก็มาดูท่าปุ่ม B ครับท่าพิเศษกันเลยครับ B เฉยๆครับจะยิงธนูออกมาครับ ก็สามารถชาร์จได้นะครับ ถ้าเกิดมีเสียงดังปิ้งนะครับก็แปลว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับก็สามารถยิงได้เลย ก็ชาร์จได้เรื่อยๆนะครับจะปล่อยตอนไหนก็ได้ ท่าหน้า B ครับคือชื่อท่าว่าเกลมุมแมลงครับคือจะปามุมแมลงออกไปนะครับแล้วก็มี damage อีกด้วย ถ้าเกิดมุมแมลงกำลังกลับมาครับแล้วก็โดนศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูนั้นดึงเข้าหาตัวเราครับก็เป็นท่าที่ดีครับเอาไว้ต่อ combo ได้อีกด้วย ต่อมาครับคือท่าลง B ครับ คือท่า bomb ครับคือหยิบระเบิดออกมาจากตัวเองครับแล้วก็ปาใส่ศัตรูครับ ท่าขึ้น B นะครับคือท่า Spin Attack ครับคือจะหมุนรอบตัวครับ แล้วก็จะเอามาทำ combo กับท่า bomb ได้อีกด้วยนะครับก็คือกระโดดลงไปข้างล่างก่อนใช่ไหมครับคือกระโดดให้หมดครับแล้วก็กดขึ้น B นะครับ Spin Attack แล้วก็ระเบิดก็จะระเบิดอีกทีนึงครับทำให้ตัวเรานั้นสามารถกด Spin Attack ได้อีกทีนึงครับ เป็นท่าที่ดีครับ ต่อมาก็คือท่า Smash หน้าครับ Smash หน้านั้นจะต้อง กดโจมตีถึง2ครั้งครับถ้ากดแค่ครั้งเดียวก็จะฟันแค่ครั้งเดียวครับ เราต้องกดอีกทีนึงครับถึงจะฟันครั้งที่2ครับ ต่อมาครับ Smash ล่างครับ ก็จะกวาดทั้งข้างหน้าและข้างหลังครับ Smash บนครับ จะฟันถึง3ครั้งครับ ต่อมาครับท่าจับครับ ท่าจับของลิงนะครับเป็นท่าจับระยะไกลครับ เมื่อจับแล้วนะครับถ้าเกิดกด A เฉยๆครับจะเอาด้ามดาบทุบไปที่หน้าครับโยนไปข้างหน้าครับก็จะเตะไปข้างหน้าครับ ถ้าเกิดจับลงนะครับก็จะทิ้งศอกลงไปครับ ถ้าจับแล้วก็หลังนะครับก็จะเหวี่ยงเตะไปข้างหลังครับ จับขึ้นนะครับก็จะจับศัตรูนะครับโยนขึ้นแล้วก็ฟันครับ ต่อมาครับก็ จะเป็นท่าที่ดีท่าหนึ่งนะครับเอาไว้กลับเข้าสู่ stage นะครับสิ่งสำคัญของลิงก์อีกท่าหนึ่งนะครับคือท่า Claw Shot ครับ Claw Shot เนี่ยก็คือที่ลิงก์นะครับเป็น ใช้จับนะครับคือตรงเนี้ยเราสามารถที่จะใช้ Claw Shot เนี่ยจับตรงขอบ stage ได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าจะต้องหันหน้าเข้าสู่ stage ครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้หันหน้าเข้าสู่ stage นะครับก็จะ พลาดครับ แล้วก็โล่ของลิงก์นะครับก็จะสามารถกันท่าของ projectile ได้อีกด้วยนะครับถ้าเกิดอยู่เฉยๆโล่ก็จะกันให้อัตโนมัติครับเราอาจจะได้พูดถึงโล่ของลิงก์นะครับในคลิปในอนาคตครับ เอาละครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่าแอร์ครับคือท่ากลางอากาศครับกระโดด A ครับคือการเตะครับกระโดดหน้า A นะครับก็คือการเอาดาบฟันถึง2ครั้งครับ ถ้าเกิดฟันครั้งเดียวก็ได้ครับถ้าเกิดไม่กดต่อ กระโดดหลัง A ครับก็คือการเตะ ไปที่ด้านหลังครับจะเตะได้ถึง2ครั้งครับ กระโดดลง A ครับก็คือการเอาดาบดามเอาไว้นะครับซึ่งจะมีสูงสุดถึง2ฮิตครับแล้วก็เป็นสไปได้อีกด้วย กระโดดขึ้น A ครับก็คือการเอาดาบดามแช่ไว้นะครับ โอเคครับงั้นเราก็รู้ move set ของลิงก์แล้วนะครับงั้นเราก็จะเข้าโหมดออนไลน์กันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโหมดออนไลน์แล้วนะครับวันนี้นะครับจะไม่เล่นโหมด Tournament นะครับเนื่องจากไม่มีคนนะครับก็มาขอเล่นโหมด one on one แทนแล้วกันนะครับ โอเคครับเราก็มาเจอคนแล้วนะครับเราก็จะมาเล่นลิงก์นะฮะ มาดูกันครับขอ warm ก่อนแล้วกัน โหผมไม่เล่นลิงก์ นานมากครับไม่แตะเลยครับ มันไม่ใช่ตัวประจำผมเลยนะตระกูลเซลดาที่ผมไม่แตะลิงก์เลย มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับเจอกับผู้ลินครับ ป่ามูแมลงครับยิงธนูครับ กระโดดได้กระโดดดียิงกับผู้ลิน แจ๊บไปครับ ป่าระเบิดกวาดปั๊บ โลเก่งจริงๆ ต้องระวังครับเพราะว่า ผู้ลินเนี่ยจะเก่งกลางอากาศมากๆครับ ถ้าเกิดเราเล่นบนพื้นนะครับภูรินนี่ น่าจะหลบได้ถ้าส่วนใหญ่ ปาระเบิดไปครับ เหมือนเขาจะล่อนะครับล่อให้ผมไปตรงมุมขอบนะครับ เราไม่เข้าไปหรอก นี่เตะยันเข้าไปครับ โดนเตะขาคู่มา ยิงครับยิงยิงต้องค่อยๆหลอยครับมุมแมลงครับกวาดล่างครับด้วย smash ล่าง มาสิปาระเบิดโดนด้วย ระเบิดไหมล่ะนี่แน่โอ้โหเขาหยิบระเบิดไปครับการระเบิดครับกระเด็นกลับไป ให้รู้ซะบ้างว่าระเบิดใครนี่เตะไม่โดนครับ นี่ยิงธนูไปครับกวาดครับ smash หน้าไม่โดนครับ หลบได้ smash บนไม่ถึงครับนึกว่าเขาจะวิ่งเข้ามาครับจับไม่ถึงครับจับอีกทีนึงไม่ถึงอีกแล้วนี่ฟาดเข้าไปครับ โอ้โหโดนจับเหวี่ยงเข้าไปครับนี่อย่า รู้นะจะทำอะไรภูริน ฟาดครับไม่โดนครับฟาด smash ไปเตะเข้าไปครับแล้วก็ jab ตี smash บนครับกวาดรอบตัวครับ โอ้เป็นท่าที่โกงจริงๆครับ smash บนเนี่ย ฟันถึง3ครั้งนะครับ โอ้โหโดน smash หน้าครับอย่า ภูรินอย่าเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง จับไม่โดนครับโอ้นี่ขนาดจับระยะไกลเลยเนี่ยนึกว่าถึงแล้วเนี่ย ระเบิดครับ แจ๊บเข้าไปครับไม่โดนระเบิดนี่ฟาดไปอีกทีนึงโยนระเบิดกวาดบนครับโอ้โหระเบิดโดนตัวเอง นี่ smash หน้าครับดักเอาไว้ครับทางซ้ายปาระเบิดออกไปแกหยิบระเบิดครับอะไร ยิงธนูปามุมแมลง ปาระเบิดแจ๊บครับ ลิงนี่สารพัดของจริงนี่ฟาดเข้าไปก็ smash หน้าครับเรียบร้อยครับ ไม่เคยรู้สึกเหมือนมีอะไรครบมือขนาดนี้มาก่อน <laughs> คือมันก็ตีแรงนะแล้วก็ มีท่าโจมตีระยะไกลเยอะมากๆอ่ะ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ลิงใช้ได้เลย โอเคครับงั้นเรามาต่อที่รอบที่2ครับดูดีครับว่าเขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า รู้สึกชอบเหมือนกันแล้วเนี่ย รอบที่2ครับเจอกับเคอร์บี้ครับโอ้โหนี่มันจะเล่นแต่ก้อนกลมๆสีชมพูหรือไง ยิงธนูไปครับน่าโดนไป 12% เพียวๆครับ ฟาดเข้าไป ยิงธนูครับ เคอร์บี้จะมาไม้ไหน ยิงธนูปามุมแมลง อ้าว Final Cutter มาเหรอ นี่เตะดักไว้ครับโอ้โหโดน hammer ไปเต็มๆ แจ๊บไปครับ เคอร์บี้ลงมา ปาระเบิดเอาดิ เตะยันไว้ครับ ปามุมแมลง Final Cutter กันได้ครับแล้วก็ jab กลับไป spike เอ้ยไม่ลงครับ ถ้าลงนี่จะแจ่มมาก อุ้ย hammer ไม่โดนครับจับครับนี่ตีด้วยด้ามดาบ โอ้โห นี่ แดดหน้าตีครับเรียบร้อยครับ นี่อะไรอะไรอย่า โอ้ยปาผิดครับไปปาลงครับโดนตัวเอง โอ้โหเคอร์บี้นี่ smash รัวๆเลยครับโอ้โห hammer โดนอีกระเบิดไปครับหน้าโดนด้วยเอาดิ เตะเข้าไปครับ jab ครับ มาสิฟาดเข้าไปครับอะไรหินอะไรนี่ ตีกวาดบน โอ้โห โดนเขาแปลงเป็นลูกตุ้มครับ hammer อะไรเตะเข้าไปครับ spike ไม่โดนครับ เฮ้ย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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วแม่งคอเป็นไฟเลย อย่า ถ้าโดนนี่ก็ตายเลยเนี่ย อะไรอะไรอย่าแปลงมั่วเราก็จับครับทางแก้เคอร์บี้ครับคือการจับครับถ้าเขาแปลงรูปร่างอย่างนั้นนะ อะไรหลบได้นี่ jab เข้าไปครับแล้วก็ spike เกาะขอบพอดีครับ jab อีกทีหนึ่ง spike ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหโดน Final Cutter ครับ ผมนึกว่าเขาจะ roll มา อะไร smash หน้าโอ้โหโอ้โห โดน smash ครับเมื่อกี้ผมจับผ้าเขา roll มาด้านหลังแล้วก็ smash กลับ ไม่ยิงธนูไม่โดนครับ อู้โดน hammer ไปเต็มๆครับ อีกทีนึง เดี๋ยวมันจะทักได้ใจไปแล้วอะไรหลบได้จับครับไปไหนทิ้งศอก โอ้โหนึกว่าจะ smash บนสู้ได้นะ smash หน้าไปครับเรียบร้อยครับ โหลิงนี่แบบเล่นสนุกมากเลยนะเนี่ย มันแบบ ไม่รู้ดิคือมันหลอยได้ทุกอย่างอะหลอยทีละนิดจนแบบเรามีโอกาสได้ smash อะแล้วมันก็ตายอะ รู้สึกว่ามันลดเขาเรียกว่าลดอะไรดีวะ เหมือนมันลดระยะเวลาในการที่เราจะต้องเข้าไปคุกวงในกับมันอะ มารอบนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า ถ้าตัวซ้ำนี่ผมว่าจะออกแล้ว <laughs> ลิงเล่นสนุกนะ รู้สึกว่าแม่งครบเครื่องดีจริงๆ ทำไมผมไม่เล่นตอนแรกวะ บางทีผมอาจจะไม่ใช่แฟนซีรีส์นี้ก็ได้ผมเลยไม่มีแรงอวยเล่นนะครับโอ้เขาเล่นลิซาดอนครับ มาครับ ปามุมแมลงไหมครับ ยิงธนูเอาล่วงลงไป ยิงอีกดอกหนึ่งหลบได้เหรอมุมแมลงไหมครับยิงธนูอีกดอกหนึ่งอะไรอะไรแฟร์วิทอะไรนี่ฟันเข้าไปครับ โอ้โหจะตามไปซ้ำครับโดนแฟร์วิทก็เต็มๆโอ้โหโดนอีกดอกหนึ่งเดี๋ยว อย่าเข้ามาปาระเบิดครับโอ้โหโดน smash ล่างครับ ต่อด้วยแฟร์วิทครับเมื่อกี้ยังไม่ทันลุกเลย ขึ้นมาครับ spin attack ยิงธนูไม่ถึงครับใส่เข้าไปแจ๊บไม่ถึงครับล็อก smash ไม่โดนนี่จับทิ้งศอกครับแล้วก็ smash บนครับ ปาระเบิดครับโอ้พี่แกยืนระเบิดครับนี่ smash หน้าเข้าไปครับเรียบร้อยครับ จบไวมากครับชีวิตแรก โอ้โห ระหว่างปาระเบิดเขา Flare Blitz เข้ามาครับ นี่ใช้ spike โอ้โหโดน smash บนครับ โดนท่า fly ครับของดิสดอนครับไม่จับครับทิ้งสองแล้วตามด้วย smash บนครับไม่แทงด้วยดาบโอ้โหไม่ smash หน้าเข้าไปครับ ยิงธนูไม่โดนครับ spike เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ ลิซดอนพลาดครับ fly ติด stage เอาไว้ครับมันก็เลยขึ้นไม่ได้ โอ้รอบนี้ครับ ก็ง่ายๆไปเลย มาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ มาเปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนชุดบ้างครับเป็นสีดำ เขาน่าจะเปลี่ยนตัวนะ ดูที่จะเลือกตัวอะไร โอ้เลือกคลาวครับ คลาวอีกแล้วเหรอ <laughs> เจอแม่งบ่อยมากเลยเนี่ยช่วงนี้ไม่ยิงธนูไปครับ โอ้โหโดน smash ล่างครับ smash หน้ามาไม่โดนครับ jab กลับไป ปาระเบิดนี่แดบตีเข้าไปครับ จับไม่ถึงครับ ยิงธนูปามุมแมลง smash หน้าครับ ปาระเบิดดักไว้โดนไหมไม่โดนครับ เขากิ้งกลับมาครับขอสไลด์อะไรแจ๊บเข้าไปครับ ปาระเบิด นี่โดนเข้าไป ปามุมแมลงยิงธนูระเบิดนี่ครบเครื่องครับ ยิงธนูครับนี่ smash ล่างเข้าไปครับยังไม่ตายครับนี่ซ้ำอีกทีนึงได้ไหมยังอยู่ปาระเบิดไปครับ โอ้โหโดน Blade Beam แบบ limit ครับโดน smash บน โอ้โห เดี๋ยว นี่เตะไม่โดนครับ smash ล่าง ปาระเบิดไปครับโดนไหมไม่โดนครับ เรียบร้อยครับคลาวขึ้นไม่ได้ ปาระเบิดน้ำร่องก่อนครับนี่เทศกาลจุดพลุโอ้โหโดนฟาดเข้าไป โดนสไลด์ครับ เหมือนคราวนี้เขาจะดูเล่นคล่องกว่าตัวอื่นๆนะเนี่ย นี่ชิมระเบิดไปก่อนครับจับครับเตะเข้าไปสไปค์ไม่โดนครับ เวรกรรม กรรมของกรรมครับ <laughs> พลาดครับลืมกระโดดทีนึง ยิงธนูครับเตะเข้าไปแจ๊บแล้วก็สไปค์เอ้ยได้ด้วยว่ะ โอ้ยสวยงามจริงๆ คืนนี้หลับฝันดีแล้วครับ <laughs> เฮ้ยเรามาเล่นสไปค์กันดีกว่า อีกรอบนึงนะครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ผมคาดว่าผมอยากได้สไปค์อีกทีหนึ่ง มาครับคู่สุดท้ายครับเขาจะเลือกตัวอะไรมาครับ โอ้โหเขาเลือกเบราเซอร์ออกมาครับ มา ยิงธนูน้ำร่อง ปามุมแมลง เขาทิ้งตัวลงมาครับ โอ้ โอ้โหดิ้นไม่ทันครับ โอเคเรารู้แนวทางการเล่นนายแล้วว่านายจะกามิกาเซ่เราใช่ไหมฮะ อย่าหวัง เตะเข้าไปครับเราต้องหลบครับโล ยิงธนูเตะแจ๊บมาปามุมแมลง ฟันเข้าไปด้วยสแมัชหน้าแล้วก็ปาระเบิดไปครับ แจ๊บเข้าไปอย่าเข้ามานะอย่าจับนะเว้ยเฮ้ย อย่าเข้ามาแม่งจะโลเข้ามาใกล้ๆปามุมแมลงครับสแมัชหน้าเข้าไป ลงมานี่ไม่โดนครับ แดดตีครับฟาดด้วยดาบครับ เตะเข้าไปครับแล้วก็สไปเออนั่นแหละโอ้ยเยี่ยมเยี่ยม โอ้ไม่เคยรู้สึกดีใจอะไรขนาดนี้ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปของลิงก์นะครับ The Legend of Zelda ในเกม Super Smash นะครับก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับชมอย่างเต็มอิ่มนะครับสำหรับลิงก์ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมก็อยากเล่นลิงก์อีกรอบหนึ่งนะก็เล่นสนุกดีนะ เดี๋ยวไปเล่นกับอีวานก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Fanpage Victory Road แล้วก็ Fanpage ของผมด้วยนะครับ Fanpage โอบูนะครับเพิ่งสร้างใหม่ๆเลยหากมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาผมได้นะครับที่เพจนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับสำหรับเกม Super Smash ครับโอเคครับงั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ